สวัสดีครับ ในหัวข้อที่ 2 ของบทเรียนเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ จะเป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ความหมายของการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ก็คือการนำวัตถุที่มีประจุอิสระนะครับคำว่าวัตถุที่มีประจุอิสระตัวนี้นะครับ อาจจะหมายถึงวัตถุที่มีประจุเป็นบวก หรืออาจจะเป็นลบนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เข้าใกล้กับวัตถุที่เป็นกลางคำว่าวัตถุที่เป็นกลางเนี่ยก็หมายถึง วัตถุที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอนนะครับ จึงทำให้วัตถุนั้นเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ พอนำวัตถุที่มีประจุอิสระมาเข้าใกล้กับวัตถุที่เป็นกลางแล้วเนี่ย จะทำให้วัตถุที่เป็นกลางนะครับ เกิดประจุชนิดตรงข้ามที่ด้านใกล้ และประจุชนิดเดียวกันในอีกด้านหนึ่ง เมื่อนำวัตถุที่มี ประจุอิสระออกห่างจากวัตถุที่เป็นกลางแล้วเนี่ยจะทำให้วัตถุที่เป็นกลางนะครับ มีลักษณะการกระจายตัวของประจุไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เราลองมาดูลักษณะของการเหนี่ยวนำไฟฟ้าสถิตกันนะครับ วัตถุที่เป็นกลาง นะครับ วัตถุที่เป็นกลางก็คือวัตถุที่มี ประจุบวกนะครับจำนวนของประจุบวกเท่ากับจำนวนของ ประจุลบ นะครับ โดยที่ประจุบวกและประจุลบเนี่ยกระจายตัวกันอยู่ทั่ว วัตถุนั้น นะครับ เมื่อเรานำวัตถุที่มีประจุอิสระ มาเข้าใกล้นะครับ อาจจะเป็น ประจุบวก หรืออาจจะเป็นประจุลบก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ยกตัวอย่างให้เป็นประจุลบนะครับ วัตถุที่มีประจุลบมาเข้าใกล้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ แรงที่เกิดจากประจุลบที่มาจากวัตถุอิสระตัวนี้นะครับ แรงที่เกิดจากประจุลบนะครับ จะออกแรง ดึงดูด ประจุบวกที่อยู่ใน วัตถุที่เป็นกลาง นะครับ ประจุลบตัวนี้ นะครับ จะออกแรงดึงดูดประจุบวกที่อยู่ในวัตถุที่เป็นกลาง นะครับทำให้ประจุบวกเนี่ยนะครับ มาอยู่รวมกันในที่ฝั่งที่เป็นด้านใกล้นะครับ และออกแรงผลักประจุลบ นะครับ ให้ออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลักษณะการกระจายตัวของวัตถุเนี่ยจะเปลี่ยนไปแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ ประจุบวกจะมารวมกันอยู่ที่ด้านใกล้ ส่วนประจุลบนะครับ จะไปอยู่อีกด้านหนึ่ง นะครับ อันนี้คือลักษณะการกระจายตัวของ ประจุไฟฟ้า ในวัตถุที่เดิมเนี่ยมันเป็นกลางนะครับ แต่ถูก วัตถุที่มีประจุอิสระตัวนี้นะครับ ออกแรงกระทำกับประจุไฟฟ้าภายในวัตถุ การเรียงตัวของวัตถุ การเรียงตัวของประจุในวัตถุนั้นเนี่ยจึงมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ เมื่อนำวัตถุที่มีประจุอิสระออกห่างจากวัตถุที่เป็นกลางนะครับ เมื่อเรานำวัตถุตัวนี้ออกห่างเลยนะครับ การกระจายตัวของประจุไฟฟ้าในวัตถุที่เป็นกลางเนี่ยนะครับ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ ก็คือจะกลับมากระจายตัวอยู่ทั่วเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แยกฝั่ง เหมือนตอนที่ นำ วัตถุที่มีประจุอิสระ มาเข้าใกล้นะครับ ประจุเหล่านี้จะกระจายตัวกันอยู่เหมือนเดิม นะครับ ไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ในแนวทางเดียวกันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากวัตถุอิสระที่มีประจุลบเนี่ย เปลี่ยนเป็นประจุบวกบ้าง นะครับ เปลี่ยนเป็นประจุบวกบ้าง แรงจากประจุบวกในวัตถุอิสระเนี่ย ก็จะกระทำกับประจุที่อยู่ในวัตถุที่เป็นกลางนะครับ ซึ่งพอเป็นประจุบวกปั๊บ มันก็จะออกแรงดึงดูดประจุลบ ให้เข้ามาอยู่ในด้านใกล้ แล้วก็ออกแรงผลักประจุบวกให้ไปอยู่ในอีกด้านหนึ่ง นะครับ ลักษณะการกระจายตัวของประจุไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ ประจุลบนะครับ จะถูก แรงดึงดูดจากประจุบวกฝั่งนี้นะครับ ให้มาอยู่ ด้านใกล้ ส่วนประจุบวกก็จะถูกแรงผลักจากประจุบวกให้ไปอยู่ในอีกด้านหนึ่งนะครับ การกระจายตัวของ ประจุไฟฟ้าจะเปลี่ยนไป นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ เวลาที่เราเอาประจุลบเข้ามาเมื่อกี้นี้เลย นะครับ ทีนี้พอเราเอาประจุ วัตถุที่มีประจุบวกเนี่ยออกไปไกลๆนะครับ มันก็จะกลับมากระจายตัวกันเหมือนเดิมนะครับ ประจุไฟฟ้าภายในเนี่ยก็จะกลับมากระจายตัวกันเหมือนเดิม ประจุบวกกับประจุลบจะไม่ออกันอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับ กระจายตัวกันเหมือนเดิม เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือการเหนี่ยวนำไฟฟ้า นะครับ โดยใช้วัตถุที่มีประจุอิสระ ถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของการต่อสายดิน นะครับ การต่อสายดินเนี่ยก็คือเป็นการต่อวัสดุที่มีประจุไฟฟ้านะครับ เข้ากับโลกผ่านตัวนำไฟฟ้า เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าระหว่างวัสดุ กับโลกนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าการต่อสายดินเนี่ยก็คือจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ ไอการต่อสายดินเนี่ย เข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าจากเครื่องใช้ไฟฟ้ากับโลกนั่นเอง เพื่ออะไรนะครับ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะถือว่าโลกนะครับเป็นกลางทางไฟฟ้า เนื่องจากว่าโลกนะครับมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับวัตถุต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการถ่ายโอนประจุให้กับโลก หรือว่าการรับประจุไฟฟ้าจากโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะไม่มีผลต่อการ เปลี่ยนแปลงสภาพทางไฟฟ้าของโลก ซึ่งเดิมเนี่ยเราอย่างที่บอกว่าเราถือว่าโลกเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าเราจะ ถ่ายโอนประจุให้กับโลกมากแค่ไหน หรือว่าเรารับประจุไฟฟ้ามาจากโลกมากแค่ไหนนะครับ ก็จะไม่มีผลต่อสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าของโลกนั่นเองนะครับ เพราะว่าปริมาณที่ถ่ายโอนนั้นเนี่ยมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับประจุไฟฟ้าที่โลกมีอยู่นะครับ ส่งผลให้จุดที่ต่อสายดินนั้นเนี่ยนะครับมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าเช่นเดียวกับโลกนั่นเอง นะครับ ในทางวงจรไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ แทนสายดินนะครับ ต่อเข้ากับจุดต่างๆของวงจรไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่า Earth หรือว่า Ground ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะ นำความรู้ในเรื่องของการต่อสายดินเนี่ย แล้วก็การเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับ การทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ กลายเป็นวัตถุที่มีประจุอิสระ นะครับ คืออาจจะทำให้วัตถุที่เป็นกลางกลายเป็นประจุบวก หรืออาจจะทำให้วัตถุที่เป็นกลางเนี่ยกลายเป็นประจุลบได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ จะเป็นการทำให้วัตถุ A และวัตถุ B ซึ่งมีภาวะเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ กลายเป็นวัตถุที่มีเพียงประจุบวกเพียงอย่างเดียว นะครับ ในรูปที่1เนี่ยจะเห็นได้ว่าวัตถุ A และวัตถุ B มีจำนวนประจุบวกและจำนวนของประจุลบเท่ากัน นะครับ ทำให้ วัตถุ A และวัตถุ B เนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองนะครับ ส่วนในรูปที่2เนี้ยนะครับ เราจะนำวัตถุที่มีประจุลบนะครับ มาเข้าใกล้วัตถุ A และวัตถุ B แรงจากประจุลบนะครับ จะทำให้เกิดแรงดึงดูดประจุบวก เข้ามารวมกันอยู่บนวัตถุ A ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันจะกระจายตัวอยู่บนทั้งวัตถุ A แล้วก็วัตถุ B นะครับ ในทางตรงกันข้าม ประจุลบเองนะครับ ก็จะถูกผลักให้ไปรวมกันอยู่บนวัตถุ B นะครับ ส่วนในรูปที่ 3 เมื่อเราทำการต่อสายดินเข้ากับวัตถุ B นี่นะครับ เราทำการต่อสายดินเข้ากับวัตถุ B ประจุลบที่อยู่บนวัตถุ B ก็จะเคลื่อนที่นะครับ ลงไปสู่พื้นโลกจนหมดนั่นเองนะครับ จากนั้น ในรูปที่4เนี่ย เมื่อเรานำวัตถุที่มีประจุลบออกไปนะครับ ไอตัวนี้นะครับ เมื่อเรานำออกไปแล้วเนี่ย ประจุบวกที่ เดิมเนี่ยมันอยู่บนวัตถุ A เพียงอย่างเดียวนะครับ มันก็จะกลับมากระจายตัวอยู่บนวัตถุ B ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า เป็นตัวอย่างหนึ่งในการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องการต่อสายดิน แล้วก็การเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ย เพื่อทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ กลายเป็น วัตถุที่มีประจุอิสระ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ในเรื่องของแรงคูลอมนะครับ ก็จะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ